สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านเลยนะครับ นี่คือรายการ Midnight Cast Gaming นะตอนนี้เรามาอยู่ในช่วง อะไรอ่ะกูจำช่วงไม่ได้ละช่างแม่งเหอะพอดีว่าคือว่า ผมจะมาบอก เกมเมอร์ที่กำลัง ดูอยู่นะดูรายการ Midnight Cast Gaming ตอนเนี้ยผมอยู่นะ ก็จะมาบอกว่า เกมที่ผมได้มาเนี่ย ตัวเนี้ยมันรู้ไหมว่าเป็นอะไรแต่ช่างแม่งมันไม่มีอะไรหรอกมัน ช่างหัวแม่งเหมือนกันแล้วก็ใครอยาก request เกมไหนก็อยาก request เกมไหนก็เข้ามาด้วยนะครับเหมือนเช่น Minecraft แบบเนี้ยก็ผมจะ request ให้นะฮะ แล้วก็เกม Dead Rising Prototype Resident Evil Resident เอ้ยเดี๋ยว Resident Evil 5 เนี่ยมันเด้งขอบได้ใช่ไหมครับก็ได้ก็ผมจะ เอาลิงก์ไว้ที่ Facebook แล้วก็มาเป็น add friend กันให้ครับไม่ใช่ Facebook ชื่อ Midnight Cast Gaming แต่ว่า Facebook มันอยู่ข้างล่างใน description นะฮะไปหาได้นะครับก็ ใคร request เกมไหนเนี่ยก็เข้ามาได้เลยนะครับ อย่างต่อไปก็คือเกมที่ผมได้มาเนี่ย เหมือนเช่น เกม Burnout Paradise เนี่ย มันเล่น crack fix ไม่ได้ครับ มันเล่น crack fix ไม่ได้ครับมันก็เลยเข้าไม่ได้ แล้วก็เกมไหน เกม Red Alert เนี่ย มันเข้าไม่ได้ครับ แล้วก็ มี2เกมแค่นั้นแหละมีแค่2เกม ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว แล้วก็ อะไรมีไหม คิดว่า คงจะมีนะก็ นี่ มีแค่นี้มีตัวลิงก์แล้วก็มีตัว เกมของมันด้วยเนี่ย ตัวลิงก์กับเกม เนี่ย มันมีแค่อันนี้ยังไม่ได้ลงนะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องลงมีเกม GTA ด้วยนะฮะ เนี่ยมี GTA ด้วย แล้วก็ Left 4 Dead ยังไม่มา ก็บอกแค่นี้แหละแต่ว่ามีอันนึง เนี่ย ผมโหลด Windows 7 ให้เพื่อนผมอยู่เนี่ย แล้วก็เกม ที่ผมไม่อยากใช้บล็อกเกอร์เนี่ยมันยากครับเนี่ยมีเกม Prototype Super Street Fighter Assassin's Creed Biohazard Grand Theft Auto 5เอ๊ะ ภาค4ภาค4 Call of Duty Modern Warfare แล้วก็ Command Conquer Red Alert Devil May Cry Killing Floor มี Killing Floor เนี่ยผมไม่มี Steam นะครับก็ต้อง เดี๋ยวถ้ามี Steam ก็เดี๋ยวผมจะบอกไว้อีกที มี The Sims 3 Need for Speed Jabet Skyrim ก็ผมจะบอกว่าไม่แค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ แต่ว่าที่ผมรีวิวเกม Crash Day ไปแล้วเนี่ยก็ทุกคนคงจะชอบนะครับ ก็ต้อง ถ้าใครกดไลค์เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ผม สามารถ ที่อะไรนะ ขอบคุณเป็นสนับสนุนนะครับที่ผมช่วยกันนะ ก็ผมจะทำพยายามให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะมาบอกก็คือ Intro ครับ Intro นะครับผมทำไม่เป็นนะครับ Sony Vegas Pro เนี่ยมันยากครับสับสนนี่ต่างหากครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ชาวเกมเมอร์ทุกๆคนเลยต้องขอโทษ ด้วยนะครับ แต่อยากทำ intro เหมือนพี่เอคอสกับลอเบเกอร์ก็เลยก็ ผมอยากจะทำแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดูนี่เนี่ย MNCG Crash Day เนี่ย เขียนเนี่ย Infinity เนี่ย ก็เขียนไป Infinity 5821เนี่ยช่องของมันนะครับ เนี่ย ถ้าขึ้นว่า MNCG เมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าผมถ่ายแน่นอน อาจจะมี MNCG Special MNCG Co MNCG Trigger อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะผมจะบอกแค่นี้แหละครับ ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะ แต่ถ้า ใครอยาก subscribe ผมก็ต้อง subscribe เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ